วันนี้เราจะมาขายยางพารานะครับผมสามมีด ว่าจะได้เงินเท่าไหร่ครับดูครับมันไม่เต็มถ้วยครับ สามมีด ส่งส่งพี่สาวกลับกรุงเทพครับ ยางสี่ร้อยต้น เราจะมาเริ่มเก็บกันเลยครับ วันนี้มาเก็บขี้ยางครับผม ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ผมเห็นทางภาคอีสานนะพี่พี่น้องทางภาคอีสาน เขาจะเก็บน้ำยางโดยใส่ถุงอะ แต่พื้นที่แถวเนี้ยเขาไม่ทำอย่างนั้นนะ เขาเก็บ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 กองกองกองเนี่ยใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าเงี้ย เออแล้วก็ไปขาย มีมีบางที่ จะบอกว่าเก็บค้างคืนเก็บไม่ค้างคืน เราเก็บค้างคืน มันก็ยังบอกว่าเราเก็บไม่ค้างคืน คือค้างคืนคืนหนึ่งนี่มันต้องแห้งหมดเลยใช่ไหม อันนี้ก็ไม่เข้าใจนะ นี่ครับ นี่ครับพนักงานเก็บขี้ยางของเรา หมอนวดครับหมอนวด โอเคครับผม ราคาที่ยางของพี่น้องทางภาคอีสานหรือภาคเหนือภาคใต้ เป็นยังไงบ้างครับ แต่ขายไปเมื่อสามวันที่แล้วยี่สิบเอ็ดบาทครับวันนี้จะไปขายอีก เราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะได้กี่บาทครับผมคอยติดตามชมนะครับ เดี๋ยวพอไปถึงหน้าร้านแล้วเราจะถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ เราจะไปขายยางกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ สามมีดครับผม สี่ร้อยต้น หลังจากที่เราได้ไปขายน้ำยางมานะครับเมื่อวันที่ยี่สิบแปดพยหกหกนะครับ ได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดโล ได้เป็นเงินเท่านี้นะครับผม ก็ถือว่าโอเคครับ ทำงานสามวัน ได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเค ขอบคุณสำหรับ การติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดตามกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับติดตามกันเยอะๆครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปครับ ขอบคุณครับ